ตัวโปรแกรมนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่สามารถที่จะนำเอาตัวที่เป็น raw data ของ location ทั้งหมดเนี่ย import เข้าไปได้ พอหลังจาก import เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะนอกจากตำแหน่ง latitude longitude แล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเห็นทิศทางของตำแหน่งได้ด้วยนะครับ เช่นหัวรถหัวเรือนะครับหรือตำแหน่งที่เราอยากจะดูนะครับ เพราะฉะนั้นไอการที่เราจะวิเคราะห์ได้ว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะดูแค่ตำแหน่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันจะต้องดูถึง หัวเรือด้วย หรือหัวรถด้วยนะครับ ก็คือทิศทางนั่นเองนะครับ จากที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันจะเห็นถึงเวลานะครับ แล้วก็ ความเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเรือความเร็วรถนะครับไอตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะดูสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้นะครับ แล้วก็องศาของเรือนะครับตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น latitude longitude นะครับ แล้วก็ เป็นอุณหภูมินะครับ ข้อดีของทางโปรแกรมตัวนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเอารูปเนี่ยนะครับ เอาไป map กับตัวเวลาของตำแหน่งได้ด้วยนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่ารถ หรือเรือนะครับ วิ่งไปที่ไหน แล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันอาจจะมีรูปหรือมีคลิป หรือใดๆก็ตามเราสามารถที่จะ import ไปได้แล้วก็ map กัน เวลาไทม์ไลน์มันวิ่งไปถึงปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะ
คดีจากอีเมลต้องขึ้นมาวันไหนนะ
ปรากฏรูปหรือว่าวิดีโอขึ้นมานะครับ
จากอี
จะเห็นได้จากตรงนี้ว่า
เออพี่ไม่รู้พี่ลืมแล้ว
ครับอันนี้คืออะไรครับอาจารย์ช่องเนี้ย
ส่งมาพี่หน่อย
เมตรความลึกเหรอครับอาจารย์ความลึกของน้ำ
ช่องนี้ ใช่ไหมครับจะเป็นความลึกนะครับ
ครับอาจารย์
ความลึกระหว่างเรือกับน้ำ
น้ำ
ข้างใต้น้ำนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้
เข้าแม่น้ำ
ถ้าเกิดว่าเป็นเรือนะครับ หรือว่า เขาเรียกอะไรยานพาหนะแล้วกันนะครับถ้ามีขนาดเล็ก แล้วมันมีความเบามากอยู่แล้วอ่ะอาจจะไม่ได้มีนัยยะมากนะครับ ว่าเฮ้ยมันตื้นหรือว่ามันลึกแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรือขนาดใหญ่ที่จะต้องบรรทุกอะไรน้ำหนักเยอะๆนะครับ อันเนี้ยเราจะเห็นได้เลยนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าขณะที่มีวัตถุอยู่บนเรือ หรือไม่มีอยู่บนเรือนะครับ คือความลึกมันก็จะต่างกันนะครับนี้ถ้าเกิดว่าเรา run ตัว location เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถที่จะดูเป็นแบบ satellite ได้ด้วยนะครับ ก็คือวิวที่มันแบบสามารถดูเป็นวิวจริงได้ นะครับ ซึ่งจะ zoom in zoom out อะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะดูได้แบบ street view ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ตัว Engine ของตัว Google Map นะครับ เราก็จะลากตัวคนตรงนี้นะครับมาเพื่อที่จะดูเป็นแบบ Street View ได้ด้วยนะครับ เพื่อให้เห็น location นะครับณเวลานั้นนะครับ เราก็จะเห็นแบบ วิวต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งมันจะต่างจากตัว Google Earth พอประมาณ นะครับ แต่ว่าตัว location ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า มันจะอัปเดตเนี่ยให้เราเนี่ย เร็วแค่ไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นบาง location ที่มันไม่ใช่เส้นทางหลักเนี่ยมันก็จะ อาจจะอัปเดตแบบปีหนึ่งที2ปีทีนะครับแต่ถ้าเป็นเส้นทางหลักเนี่ยมันอาจจะ ถี่หน่อยนะครับอาจจะ2เดือน3เดือนเราก็จะเห็น จุดณปัจจุบันแล้วนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่า อย่างเช่นตึกหรือคอนโดบางจุดอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้เริ่มสร้างเลย แต่ปัจจุบันอาจจะสร้างเสร็จแล้วนะครับมันอาจจะไม่ใช่เส้นทางหลักที่ Google มันจะอัปเดตตัวภาพต่างๆเหล่านั้น นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะแบบ run ดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบให้ยานพาหนะเดินหน้าหรือถอยหลังหรือจะหยุดหรือจะดูจากความเร็วก็ได้นะครับเราอาจจะดูไม่ทันนะครับเราก็อาจจะทำให้มันแบบช้าลงหน่อยก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวลองออกจาก Street View นะครับแล้วเราก็ลอง forward ดูนะครับเราก็จะเห็นว่าทิศทางของยานพาหนะต่างๆหรือว่าเรือหรือรถก็ตามเนี่ยนะครับ มันมีทิศทางหัวเรือหรือหัวรถไปทางไหนนะครับแล้วก็ดูจากเวลาณปัจจุบันอย่างนี้ที่เราเห็นนะครับรวมถึงความเร็วด้วยเราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ความเร็วเรือเท่านี้ หัวเรือไปแบบนี้นะครับมีการกลับหัวเรือไหมหรือรถนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ได้นะครับว่าจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยเวลามันแมทกันหรือเปล่านะครับก็คือดูจากคอลัมน์ต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดก็ตามถ้าเรามีข้อมูลที่มันเป็น raw data อยู่แล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอามา import